สวัสดีปีใหม่ครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ห้า เดือนหนึ่ง เดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ จึง ขออัดคลิปวิดีโอพระเครื่อง แห่งประเทศไทยของสถาบัน เอ ซี ไอ แล้วก็ พี เอส จี เอ รับรองครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ เป็นพระเครื่องของคุณมูลนาชราศรีครับ บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดหก หมู่ที่หก บ้านหนองแสง ตำบลท่าไหอำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี รหัสไปรษณีย์สามสี่หนึ่งห้าศูนย์ครับ เป็นคนรักและศรัทธา พระเครื่อง มาตั้งแต่เด็กครับ จึงได้มีการเก็บสะสมมาเรื่อยๆ จนเยอะ ประมาณนี้ครับ น่าจะประมาณหนึ่งร้อยสามสิบหกองค์ครับที่อัดเลี่ยมกรอบเก็บ ผิวไว้ครับ อยู่ในตลับสแตนเลสเก็บไว้อย่างดีนะครับ อันนี้เพื่อเผยแพร่พระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปครับ เป็นพระเก่าก็มีครับ เป็น พระสมเด็จ พุทธาจารย์โตพรหมรังสี สมเด็จวัดระฆังโคสิตาดะโคสิตารามครับขออภัยครับ เป็นองค์นี้ครับ น่าจะเป็นองค์นี้ครับ ที่ผมขึ้นคอองค์แรกครับ รุ่นพระสมเด็จ อนุสรณ์หนึ่งร้อยยี่สิบสองปีครับ แล้วก็องค์นี้ครับ สวยนะครับ ต้องใช้กล้องส่องดูครับ มวลสารเนื้อหาสาระนี้บอก สวยแตกลายงา ขาวมีมวลสารก้อนโต ตรงเข่าซ้ายครับ องค์นี้ครับ สวยครับ ชอบมาตั้งแต่เด็กครับ ตั้งแต่เป็นเด็กอยู่บ้านนอกครับ มี วัดแจ้ง บ้านหนองแสงครับ ผมเกิดที่นั่นครับ พระชุดนี้น่าจะเก็บไว้ที่บ้านเกิดครับ เดี๋ยวผมคงจะไปเก็บรักษาไว้ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก หมู่ที่หก บ้านหนองแสง ตำบลท่าไห อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี รหัสไปรษณีย์ สามสี่หนึ่งห้าศูนย์ บ้านของคุณมูลนา ชราศรีครับ ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนจบคลิป เดี๋ยวจะแนะนำ พระที่ผมรักและศรัทธา ที่เก็บไว้ขึ้นคอก็มีอยู่เป็นพระเนื้อผงครับ ก็มีพระสมเด็จ วัดระฆังโฆสิตารามองค์นี้ครับ แล้วก็องค์นี้ครับ เป็นพระเนื้อผง แล้วก็ที่ ขึ้นคอก็น่าจะเป็น ท้าวเวสสุวรรณโน ของหลวงพ่อทองสุทธสีโล เป็นเนื้อเงินลงยาแดงองค์หน้ากากทองคำครับ แล้วก็ หลวงปู่จื่อพันธมุตโตพิมพ์ ทรงไข่หันข้างครับ เป็นเนื้อเงินลงยาแดงหน้ากากทองคำทั้งสององค์เลยครับ ดูที่คลิปนะครับ หางบ ไปซื้อกรอบทองคำครับ สวัสดีครับ